กระผม นายอภิชาติเจริญลำ นายกเทศมนตรีตำบลสตึก
ตอนนี้ทีมเรือแต่ละลำกำลัง
ในนามของข้าราชการ
บรรจุฝีพายนะครับลงสู่ลำ
ข้าราชการ พ่อค้าประชาชนชาวอำเภอสตึก ชาวจังหวัดบุรีรัมย์ ขอขอบพระคุณท่านเป็นอย่างยิ่ง ที่ให้เกียรติ และสละเวลาเดินทางมาเป็นประธานในพิธี กระผม
ผู้คนเยอะมากเลยท่านผู้ชม
ขอนำเรียนความเป็นมา การจัดงานประเพณีแข่งขันเรือยาวชิงถ้วยพระราชทานจังหวัดบุรีรัมย์โดยสังเขปดังนี้ การแข่งขันเรือยาวอำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์ ได้จัดขึ้นมาเป็น เป็นเวลานาน ตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อย ในระยะเริ่มแรกของการแข่งขัน ถือเป็นประเพณีเทศกาลของชาวบ้านทั่วไป ในฤดูน้ำหลาก ชาวบ้านที่อาศัยสองฝั่งแม่น้ำมูลจะนำเรือซึ่งเป็นพาหนะสัญจรและเป็นพาหนะในการนำปลา มาทำการแข่งขัน เพื่อบวงสรวงเจ้าพ่อวังกรวด สิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองของอำเภอสตึก อันเป็นการสร้างความรักความสมัครสมานสามัคคีความผูกพันเหมือนสายน้ำแห่งชีวิตของตน จนเป็นประเพณีสืบทอดกันมาจนถึงปัจจุบัน ในปีนี้ จังหวัดบุรีรัมย์ อำเภอสตึก องค์การบริหารส่วนจังหวัดบุรีรัมย์ การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย เทศบาลตำบลสตึก และองค์กรในพื้นที่อำเภอสตึก ตลอดจนภาครัฐและเอกชนในจังหวัด ได้ร่วมกันจัดงานอย่างยิ่งใหญ่และสมพระเกียรติ มีการแข่งขันเรือ รวมสามประเภทประกอบด้วย หนึ่ง เรือไม้ขนาดใหญ่ไม่เกิน ห้าสิบห้าฝีพาย สอง เรือไม้ขนาดกลางไม่เกิน สี่สิบฝีพาย สาม ประเภทเรือยาวท้องถิ่น ไม่เกิน สามสิบหกฝีพาย นอกจากการแข่งขันเรือยาวแล้วยังมีการแข่งขันช้างว่ายน้ำรวมทั้งการออกนิทรรศการภาครัฐ เอกชน การแสดงการจำหน่ายสินค้าโอท็อป กิจกรรมส่งเสริมการท่องเที่ยว การประกวดทางวัฒนธรรม ทางสายน้ำต่างๆมากมายเช่น การประกวดขับร้องเพลงประกอบการแสดง การประกวดนิทานแม่ย่านาง การประกวดนางท้ายเรือและการประกวดการต่อทางปลาประยุกต์ศิลปะพื้นบ้านหรือตาโขน เริ่มตั้งแต่วันที่ห้าเมษายน เป็นต้นมา ในการจัดงานปีนี้ จังหวัดบุรีรัมย์ได้รับความร่วมมือให้การสนับสนุนอย่างดียิ่งจากทุกๆภาคส่วน ไม่ว่าจะท้องถิ่นและภาคเอกชนอย่างดียิ่ง บัดนี้ แล้ว ขอกราบเรียนเชิญ ท่านนายสุกรทิพย์ภูริศักดิ์ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดบุรีรัมย์เขตสี่ ประธานในพิธี ได้กล่าวเปิดงานประเพณีแข่งขันเรือยาวชิงถ้วยพระราชทาน จังหวัดบุรีรัมย์ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ขอกราบเรียนเชิญครับ
ขอบคุณครับ ท่านนายกเทศมนตรี ท่านรอง คุณสุชาติชายงาม ท่านคณะกรรมการการจัดงาน ท่านหัวหน้าส่วนราชการ ผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ท่านกำนัน ท่านผู้ใหญ่บ้าน พี่น้องชาวอำเภอสตึก และท่านแขกผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านครับ
คึกคักมากท่านผู้ชมผู้คนเยอะมากจริงๆนะครับ เต็มพื้นที่แล้ว
เนื่องจาก ท่านอนุทินชาญวีรกูล นายก รัฐมนตรี คนที่สามสิบสอง ติดภารกิจที่สำคัญ ของชาติบ้านเมือง ได้เดินทาง ซึ่งวันนี้จะเดินทาง มาเป็นเกียรติเปิดงาน อันยิ่งใหญ่ของงานประเพณีแข่งเรือยาวจังหวัดบุรีรัมย์นั้น มาไม่ทัน ยังอยู่ที่เกาหลี จึงได้มอบหมายให้กระผม นายรังสิกรวิภาอรุณ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร เป็นตัวแทน ในการเปิดงานในครั้งนี้ ท่านก็ยังได้กล่าว ทางโทรศัพท์ว่า ขอฝากความคิดถึง ความระลึกถึงพี่น้องชาวจังหวัดบุรีรัมย์ ซึ่งท่าน ไม่มีโอกาสมาดู
ท่านผู้ชมครับกดหนึ่งให้ด้วยครับถ้าไม่ถ้าชัดกดหนึ่งไม่ชัดกดสองนะครับจะเป็นข้อมูลขอบพระคุณบ้างนะครับ
นายกรัฐมนตรี แต่ผมรู้สึกยินดี และเป็นเกียรติเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้มาเป็นประธานในพิธีเปิดการแข่งขัน
ห้าสิบเอ็ด
ประเพณีแข่งขันเรือยาว
ห้าสิบสอง ห้าสอง พอดีเหรอเรื่องมันร้อยเลยเหรอ
บรรยากาศคึกคักมากท่านผู้ชมยาม เอ่อเช้าเช้านะครับตอนนี้กำลัง มองไปที่ลำ <coughs> สนามก็คึกคักไปด้วยเรือนะครับ กำลังลอยลำอยู่บน ในแหล่งลำน้ำมูลนั่นเองท่านผู้ชมสวยงามทีเดียว เรือแต่ละลำบรรจุฝีพายแล้วก็มีเสื้อ หลากสีสวมใส่เป็นทีมดูแล้วก็คึกคักมากทีเดียวบรรยากาศในยามนี้ บรรยากาศในยามเช้าๆก่อนที่จะ เอ่อเริ่มพิธี เข้าสู่พิธีแข่งขันตอนนี้ทางกองอำนวยการก็กำลังประกอบพิธีเปิดอย่างเป็นทางการนะครับ เนี่ยผู้ชมเต็มไม่รู้ปีนี้เขาไม่ได้ถ่ายทอดสดกระมังครับ ทุกปีจะมีช่องโทรทัศน์ของไทย พี บี เอส เขาจะมาถ่ายทอดสด แต่ปีนี้รู้สึกเขางดหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับต้องติดตามทางเพจสตึก จะมีเพจทางอำเภอสตึกเขาจะไลฟ์สดอยู่หรือเปล่าอันนั้นไม่แน่ใจเหมือนกันท่านผู้ชมก็สามารถไป search ดู ติดตามชมนะครับ จังหวัดเอ่อจังหวัดบุรีรัมย์ครับอำเภอสตึกครับผม เอ่ออำเภอสตึกครับจังหวัดร้อยเอ็ดเอ้ยจังหวัดบุรีรัมย์ จังหวัดบุรีรัมย์ครับผม <coughs> ตอนนี้ไปแล้วครับ จังหวัดบุรีรัมย์อำเภอสตึกครับ เนี่ยไปแล้วครับ สวยงามมากเลยนะครับ อันนี้เป็นเรือเหล็กครับเรือโลหะ ลำนี้เป็นเรือลำโลหะครับผมเป็นเหล็กท้อง เออเป็นเรือเหล็กนะครับเรือโลหะนั่นแหละครับผม จังหวัดจังหวัดบุรีรัมย์อำเภอสตึกครับผม อันนี้สามสิบหกฝีพายครับ สัญญาณภาพชัดเจนไหมครับผม เรือภาคกลางน่าจะไม่มีเนาะ นะครับ ข้อมูลผมอาจจะคลาดเคลื่อนนะครับ ไม่แน่นเลยเพราะว่าสูจิบัตรผมต่างๆ ผมไม่มีอยู่ก็เลยไม่สามารถแจ้ง ข้อมูลได้ก็ต้องขออภัยนะครับผมแต่ที่แน่ๆก็จะมีเรือเทพศักดิ์สิทธิ์เทพเนรมิต เทพนครไกรเจ้าปู่พุทธนาคาเจ้าปู่เหล็กไหลแถวนี้ครับผมตอนนี้ด้านบนพิธีกำลังประกอบพิธีเปิดอยู่นะครับผม เรือ วันนี้จะมีเรือสามสิบหกฝีพายด้วยนะครับสามสิบหกฝีพายแล้วก็จะมีเรือ สี่สิบฝีพาย แล้วก็มีห้าสิบห้าฝีพายนะครับ ลอง search ดูในช่องทางเพจต่างๆเขาจะต้องมีไลฟ์สดแน่นอนครับเช่น เพจของสตึกอะไรลักษณะนั้นจะมีนะครับแล้วก็ ไลฟ์สดอื่นๆตามช่องอื่นๆน่าจะไม่มีนะครับดูลักษณะแล้ว
บุรีรัมย์
อันนี้เป็นเรือของ เอ่อ อะไรเนาะนี่ สอสนั่นฟาร์มแน่นอนเลยใช่ไหมครับสอสนั่นฟาร์มท่านผู้ชมจับตาด้วยเด้อลำนี้ก็มาแรงครับ ปีนี้สอสนั่นฟาร์มเราค่อนข้างจะ เอ่อมาแรงทีเดียวนะครับ คึกคักมากเลยโอเคนะเชียร์นะพี่นะครับสอสนั่นฟาร์มครับผม โอ้ยสุดยอดเลย โอ้ดูท่านผู้ชมคึกคักมากเลย สวยงามจริงๆเลยนะครับสวยจริงๆ อืม โดยเฉพาะเสื้อนี่ออกแบบมาเนี่ย <coughs> ท่านผู้ชมเชื่อไหมว่า เสื้อบาง บางรุ่นนะครับเสื้อบางรุ่นนะครับจะกันน้ำคำว่ากันน้ำคือจะไม่อมน้ำนะครับ จะไม่อมน้ำครับเอ่ออันนี้เจ้าแม่ตะเคียนทองอันนั้นมันก็สนั่นฟาร์ม <laughs> นะครับ พอเสื้อ เสื้อบางบางรุ่นจะสามารถ จากภาคกลางไม่แน่ใจท่านผู้ชมช่วยกดหนึ่งนะครับถ้าชัดกดสองไม่ชัดนะครับ จะขอบพระคุณมากมายเลยครับผม เนี่ยผู้ชมบนขอบสนามนะครับ เต็มหมดเลย โอเคผู้ชม พาเก็บบรรยากาศไว้แค่นี้ก่อนกันแล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมจะ เอ่อ เอ่อ ติดตามในคลิปถัดไปนะครับตอนนี้เขากำลัง ดูลักษณะแล้วโหคึกคักมากเลย สัญญาณภาพ มาแล้ว
เทียน กลางแม่น้ำมูล ได้เวลา
เจ้าหาเรือแต่ละลำลำเป็นโอเคผู้ชม <coughs> เก็บภาพบรรยากาศแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับ ยังไงก็ติดตามชมในคลิปถัดไปผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษด้วยนะครับผม สวัสดีครับ โอ้สวยงามมากทีเดียวบรรยากาศ
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ตลอดบุญบารมีแห่งองค์พระพุทธเจ้าใหญ่ และเจ้าพ่อวังโบ และพี่น้องประชาชนชาวสตึกเคารพอย่างยิ่งสูงได้โปรดดลบันดาลประทานพร ให้พี่น้องชาวอำเภอสตึกและท่านแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน ประสบแต่ความสุข